ถามว่ามีปัญหาไหมมันมีแน่นอนแหละ
ทำไมถึงเลือกไปประจวบ
ท้ายสุดแล้วงานโค้ชคืองานแก้ปัญหา
มีความรู้สึกไหมว่า ตอนนี้โค้ชไทยถูกด้อยค่ามากๆเลย
ไอ้ความเป็นแบดบอยวันนั้นนะครับสร้างตัวตนของธีระศักดิ์โพธิ์อ้นในวันนี้
สวัสดีครับนี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับผมเจวรปัฐก็จะมาพูดคุยเรื่องราวของวงการกีฬาหลากหลายแง่มุมนะครับทุกวันพฤหัสบดี 2 ทุ่มทาง YouTube Thairath Online แล้วก็ Facebook Thairath Sport ครั้งนี้ครับโอกาสพูดคุยกับผู้ฝึกสอนฟุตบอลที่นับได้ว่าเป็นหนึ่งในกุนซือที่สร้างสีสันให้กับวงการฟุตบอลไทยอย่างโค้ชโจธีระศักดิ์โพธิ์อ้นที่หลังจากแยกทางกับทางนครราชสีมาในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาก็ว่างงานได้สักแป๊บเดียวนะครับล่าสุดเจ้าตัวก็ไปรับงานกับทางประจวบ FC ในซีซั่นใหม่ของศึกไทยลีกแน่นอนแล้วนะครับสมัยอดีตเนี่ยเขาก็ถือเป็นนักเตะกองกลางจอมฮัตแมนที่มีเรื่องราวต่างๆมากมายทั้งในและก็นอกสนามก่อนจะจับพลัดจับผลูมาครับเป็นผู้ฝึกสอนฟุตบอลก็ได้รับการยอมรับในฝีไม้ลายมือพร้อมกับภาพติดตานั่นคือลีลาแอคชั่นแบบมีอารมณ์ร่วมกับเกมในสนามอย่างเต็มที่และแน่นอนครับมีแฟนบอลส่วนหนึ่งที่ทั้งถูกอกถูกใจและอีกส่วนหนึ่งก็มองว่านี่คือ over acting บอกได้เลยครับว่าเรื่องราวของเขาน่าสนใจมากๆไปพูดคุยกับเขาเลยดีกว่าครับโค้ชโจธีระศักดิ์โพธิ์อ้นครับตอนนั้นเหมือนบอกว่าจะมีทีมน้องใหม่หรือสักอย่างแต่เป็นไทยลีกหนึ่งอะณตอนนั้นยังไม่มีประจวบเข้ามา
พูดเอาตามตรงเลยว่ายังไม่มีจริงๆนะครับตอนนั้นยังไม่มีจริงๆแล้วก็ที่พูดไปนั่นนะครับก็เป็นเรื่องจริงที่ตอบไปนั่นแหละเหมือนเรากลัวเสียทีมที่เราคิดว่าอาจจะเหมาะสมกับ character ของตัวเราเราก็เหมือนดึงเวลาอยู่อะไรเงี้ยตอนนั้นยังไม่ได้มีทีมนี้ติดต่อมาเลย
แต่ทำไมถึงเลือกไปประจวบ
จริงๆแล้ว ก็ตัดสินใจผมก็พูดตรงๆว่าต้องปรึกษาครอบครัวก่อนผมคุยกับครอบครัวครอบครัวเขาก็ไม่อยากให้ปิดโอกาสจริงๆแล้วผมได้ยิน ชื่อนะครับทั้งตัวทางนายกเองนะครับประธานสโมสรหรือตัวทาง สโมสรเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีแต่คนพูดถึงในแง่ดีมากไม่ว่าจะเป็นโค้ชเก่าที่ผ่านมาของทีมประจวบเองหรือว่า คนในวงการอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ลองคุยดูนะครับด้วยความเป็น DNA หรือด้วยความเป็น character เราอาจจะไปคลิกกันก็ได้คือตอนนั้นมันเร็วมากเร็วมากจริงวันเดียวครับวันเดียว
โดยส่วนตัวเนี่ยทำฟุตบอลมาก็ต้องเคยเจอประจวบ
จะมีบ้างในการยกมือสวัสดีครับอะไรเงี้ยแต่ว่าคำพูดที่คุยกันไม่เคยคุยกันแม้แต่คำเดียว
ครั้งแรกที่ไปเจอเนี่ยก็เพิ่งได้คุยแบบจริงจัง
วันแรกที่ตัดสินใจที่จะไปก็ยังไม่ได้คุยกับตัวทางนายกเลยคุยกับทางพี่คนนี้พี่เลขาที่เป็นติดต่อมาว่าสนใจไหมให้สิทธิ์โค้ชให้สิทธิ์ในการที่จะตัดสินใจเลือกผู้เล่นเลือกทีมงานทุกอย่างนะครับระบบการเล่นตัวผู้เล่นอะไรช่วงแข่งช่วงอะไรก็แล้วแต่ทางทีมมีหน้าที่ที่จะ
อ๋อ
support ขอให้โค้ชทำผลงานให้ดีแล้วก็ว่ากันที่ผลงานอะไรเงี้ยซึ่งคำพูดแค่นี้นะครับมันแทนทุ มันแทนทุกอย่างตอบทุกอย่างเลยซึ่งเราก็ใฝ่ฝันหาแล้วกัน
ถามจริงคาดหวังไหมเพราะว่าขับรถไปมันไม่ได้ใกล้นะ
ใช้เวลาวันเดียว <laughs> ก็คือคำพูดที่เราคุยกันนะครับแล้วก็แววตาผมจะบอกตลอดว่าโอเคไม่ใช่ว่าณช่วงนี้เราพูดอะไรก็แล้วพูดในแง่ดีตลอดอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่พอผลงานเริ่มมามันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ เราก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าอันนั้นเป็นงานโค้ชแต่ว่าวินาทีที่ตอบตัดสินใจแล้วก็วินาทีที่คุยกันนะตรงชั่วโมงนั้นนะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมเชื่อว่าผมก็มีเซนส์ในการที่สัมผัสได้นะครับแล้วผมก็รู้สึกมันคลิกแล้วก็เป็นทางตัวท่านนายกเองแล้วก็ทางทีมโอ้มันเป็นแบบ เป็นงานโค้ชทั่วโลกที่ใฝ่ฝันหาประธานสโมสรแล้วก็ทีมแบบนี้นะครับแล้ววันนั้นก็เหมือนทางทีมเขาบอกให้ไปทั้งครอบครัวเลยเหมือนไปพักผ่อนด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยพาลูกพา ภรรยาไปด้วย
พอจบดีลแบบนี้ชีวิตมันจะต้องเปลี่ยนไงบ้างเพราะว่าด้วยสไตล์เนี่ย
เรื่องของครอบครัวผมภรรยาลูกอะไรเงี้ยก็ในเรื่องของทุกๆการเซ็นสัญญาของสโมสรนะผมก็ปรึกษาครอบครัวแล้วก็ให้เขาตัดสินใจผมและครอบครัวรู้อยู่แล้วว่าป๊าเป็นแบบนี้นะครับลูกก็รู้แล้วว่าป๊าเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็แค่รู้สึกว่าเขาก็สนับสนุนเรานะครับให้ทำแบบนี้ผมก็ต้องขอบคุณทางครอบครัวด้วยให้เวลาในการที่จะทำงานที่จะโฟกัสกับงานโค้ชตลอดนะครับ นี่ก็เกือบ 10 ปีแล้ว
เวลาเดินเร็วก็จริงนะครับแต่ว่าเป้าหมายมันก็ต้องมี
ตอนนี้ก็เรียนอยู่ในระหว่างการเรียน A license อยู่ก็ถ้าจบในปีนี้แหละก็จะต้องต่อแหละนะครับต้องต่อเพราะว่าท้ายสุดทีมชาติมันก็ต้องเป็น pro license แล้วก็มันก็เป็นความใฝ่ฝันของคนไทยโค้ชไทยทุกคนแหละนะครับสูงสุดก็คือทีมชาติอะไรเงี้ยนะครับแต่ผมมองถึงเรื่องของการทำงานโค้ชต่างประเทศด้วยไปที่ที่มันรู้สึกว่ามันไม่ได้มีคนพูดภาษาเดียวกับเราอะนะครับเราจะเป็นโค้ชที่สามารถที่จะบริหารจัดการ คนเหล่านั้นได้หรือเปล่า
จะทำงานในสไตล์แบบไหน
ตัวนักฟุตบอลเองไม่ว่าจะเป็นไทยหรือต่างประเทศในการที่จะทำงานกับตัวนักเตะสำหรับผม จัดลำดับในความกังวลเป็นเรื่องท้ายๆเลยนะผมเชื่อว่าอันนี้มันเป็นจุดแข็งจุดหนึ่งที่ผมมีแล้วกันการทำงานกับนักเตะนะครับในการที่จะพูดคุยกับเขาอะไรเงี้ยเหมือนเรามี character ในการที่จะตรงไปตรงมาแล้วก็ตลอด10กว่าปีผมว่าเราเจอนักเตะมาเยอะแล้วต่างชาติที่โอเคละอาจจะมีดื้อบ้างมีอะไรบ้างหรือคนไทยอะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นปกติสำหรับผมอะ งานเนี้ยมันเหมือนพอเราทำไปอะท้ายสุดอะจริงๆนะอันนี้ผมพูดตรงๆพอทำไปจริงๆเราก็ไม่ได้ว่าชอบงานโค้ชหรือเรากลัวที่จะเกิดปัญหาแต่พอทำไปท้ายสุดเรารู้สึกเฮ้ย เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะครับในการที่จะบริหารการจัดการคนนะครับเรามีเวลาที่เราพูดกับเขาเวลาที่เราบริหารจากเขาอะบางทีมันมาจากข้างในของเราอะซึ่งเราก็ไม่รู้สึกพอเรามารู้สึกเองพอเราทำไปเกือบ10 ปีเราเฮ้ยท้ายสุดเรา มีสิ่งตรงนี้นี่ว่าในการที่จะบริหารคือเราก็เพิ่งมารู้ตัวของเราเหมือนกันนะผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้เรื่องของการที่จะพูดคุยและบริหารการจัดการน้องๆในการที่ให้เขาเปิดใจรับอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้สำหรับผมอ่ะไม่ใช่เรื่องยาก
อันนี้เราไม่ต้องพูดแบบโลกสวยนะ
เราโชคดีที่เราได้เข้าไป pre-season ถ้าเราเข้าไประหว่าง season หมาย in season นะครับระหว่าง ระหว่างกลางผมอาจจะยากเราอาจจะปรับเปลี่ยนตัวนักเตะไม่ได้นะครับแต่ณตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าโอเคละนะครับเรามีเวลาในการที่จะหนึ่งก็ต้องยอมรับฟุตบอลอาชีพมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในการเปลี่ยนแปลงเรื่องของตัวผู้เล่นเรื่องของอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างนะครับแล้วก็โอเคอาจจะมีผู้เล่นเก่าที่อยู่แหละถ้าผู้เล่นเก่าที่อยู่เนี่ยมันก็จะเป็นผู้เล่นที่เราได้เลือกไว้จริงๆพอเราทำทีมอื่นจริงแต่เวลาที่เราเจอประจวบเราก็จะสเกลแหละนะครับตัวผู้เล่นจริงๆเราก็ต้องบอกได้เลยว่าแทบทุกคนเราก็รู้จักหมดแหละก็ต้องไปเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับถามว่ามีปัญหาไหมมันมีแน่นอนแหละนะครับแต่ท้ายสุดแล้วงานโค้ชคืองานแก้ปัญหานะครับเราจะแก้ปัญหานั้นยังไงนะครับแล้วก็ให้ทีมเดินไป ได้แล้วก็ให้ทีมประสบความสำเร็จร่วมกันได้
เคยเจอปัญหาแบบในห้องแต่งตัวที่แบบว่า เอาไม่อยู่สักทีไหม
ผมอาจต้องบอกว่าผมอาจจะ โชคดีอ่ะเขาเรียกว่ามันไม่มีปัญหานี้เลยไหมมันเป็นไปไม่ได้หรอกเขาจะบอกตลอดว่าโค้ชอ่ะนักเตะมองโค้ชอ่ะมันจะมีโค้ชอยู่3แบบในมุมที่นักเตะมองนะครับหนึ่งเลยคือโอ้โหคุณเป็นสุดยอดโค้ชเลยนะครับคือนักเตะที่ลงตลอด2เลยคุณเป็นโค้ชที่พอใช้ได้นะครับคือนักเตะที่ลงบ้างไม่ลงบ้างครับแล้วก็3เลยเป็นโค้ชที่ห่วยมากแย่มากกับกลุ่มนักเตะที่ไม่ได้ลงเลย เราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่านะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้3กลุ่มนี้นะครับทำให้ทุกคนมัน มีความสุขเป็นไปไม่ได้แต่ทำยังไงให้เขาอยู่ร่วมกันได้และเขาก็ทำงานตามที่เราต้องการได้นะครับบางทีมันแพ้บางทีคนไม่ได้ลงบางทีคนคิดว่าตัวเองควรได้ลงแล้วไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยหรือจังหวะที่เรา จัดตัวลงไปหรือจัดระบบลงไปแล้วมันแพ้มานะครับคนที่คิดต่างมันมีอยู่แล้วล่ะ
คาดหวังกับประจวบไงกับวัตถุดิบที่มีแล้วก็ เรามีโอกาสได้สร้างทีม
คำแรกที่ผมไปนั่งคุยกับทางสโมสรนะเขาก็ถามว่าจริงๆในความคาดหวังเขาก็ไม่ได้มากดดันหรือคาดหวังอะไรเราเยอะเพียงแต่ว่าก็ไม่ได้อยากมาสุ่มเสี่ยงการตกชั้นแบบที่เป็นในตลอดระยะเวลา2ปีนี้ผมก็บอกตลอดว่าผมพยายามที่จะผลักดันตัวเองแล้วก็สร้างโปรไฟล์ตัวเองในการที่จะไปคุมทีมที่อยากได้แชมป์เหมือนกันนะครับผมก็อยากเป็นแบบนั้นแต่ณวันนี้เรามีโอกาสตรงนี้นะครับเราก็พยายามที่จะทำทีม ให้ไปในปรัชญาของเราให้สู้แล้วก็ทำให้ผลงานให้ดีที่สุดผมคาดหวังมากนะครับกับทีมจะเห็นได้ว่าปีที่แล้วอย่างเงี้ยนะครับประจวบก็จบที่13ถูกไหมครับในการที่จะ รอดตกชั้นผมเชื่อว่าท้ายสุดแล้วอะมันมีพลังอะไรหลายๆอย่างกับคนที่อยู่กับผลงานที่ผ่านมาผมไปดูแล้วผมคิดว่าผมเห็นปัญหาแล้วก็เห็นสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงได้นะผมก็ยังเชื่อว่านะครับผมจะมีผลงานที่ดีกับทีมนี้จะถามว่าดีกว่าทุกๆทีมหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมว่ามันเร็วเกินไปที่ผมจะตอบคำถามนั้นนะแต่ผมเชื่อว่า character ของผมและกันในการที่จะเต็มร้อยแล้วผมก็เชื่อว่า ผมจะทำทีมนี้ประสบความสำเร็จในแบบของผมได้ผมเชื่อแบบนั้น
จริงๆมันก็มี passion ที่ค่อนข้างจะร้อนแรงอยู่แล้วในการทำทีมแต่ว่าคนก็อาจจะแบบ หมั่นไส้อ่ะ
อย่าว่าแต่ ตอนเริ่มงานโค้ชเลยผมว่ามันก่อนที่จะเป็นโค้ชแหละตอนเราเป็นกัปตันทีมอะไรเงี้ยนะครับบางทีเรามีส่วนร่วมในการที่จะปลุกเร้านักเตะเราก็เหมือนผู้ช่วยโค้ชแหละตอนที่ผมอยู่เชียงรายเงี้ยผมเป็นกัปตันทีมตอนนั้นโค้ชเป็นเตโก้นะครับสเตฟานโนคูคูล่าตอนนี้ที่เขาไปอยู่อินโดแล้วก็เขาให้เราในการที่จะทำบางทีการพักครึ่งในการที่จะกระตุ้นลงไปในสนามในการที่กระตุ้นนะเรารู้สึกว่าฟุตบอลมันเป็นเรื่องของการมีอารมณ์ร่วมอะตอนนั้นเรารู้สึกแบบนั้นแต่ตอนเราเป็นกัปตันทีมแล้วนะครับเราจะทำยังไงดึงศักยภาพของคนแล้วก็ให้นักเตะทุกคนมามีอารมณ์ร่วมเราทำตั้งแต่ตอนเราเป็นกัปตันทีมนะครับถ้าไปถามเด็กจริงๆนะครับที่อยู่กับผมมาไม่ว่าจะเป็นตอนอยู่โคราชหรือตอนเชียงรายหรือตอน พีทีระยองเองอ่ะเห็นว่าผมเป็นตั้งแต่ตอนซ้อมเลยนะครับไม่ใช่ว่าตอนแข่งแล้วผมเป็นนะเด็กก็จะรู้สึกเห็นผมแบบนี้ตลอดตั้งแต่ตอนซ้อมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นปกติของเขาอยู่แล้วแล้วพี่โจเขาเป็นอย่างเงี้ยแหละเขาโอ้โหเขาบ้าของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดว่าลดลงไปเนี่ยอันนี้แปลก
มาใช่ครับตอนเล่น small size กันตอนยิงเข้าตอนอะไรเงี้ยผมก็มีอารมณ์ของผมอยู่แล้วอะไรเงี้ยตอนซ้อมผมรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นสิ่ง ที่อยากให้นักฟุตบอลคนไทยทุกคนมันมีนะครับอารมณ์ร่วมในการฝึกซ้อม passion ในการฝึกซ้อมไม่ใช่ว่ามาซ้อมแบบขอไปทีในแต่ละวันแล้วเดี๋ยวตอนแข่งค่อยรู้สึกว่าเอ้ยตอนแข่งเดี๋ยวกูค่อยเต็มที่แล้วกันผมว่าผมไม่เชื่อว่ามันจะทำได้นะครับจันทร์ถึงศุกร์ซ้อมด้วยมี intensity ครับความเข้มข้นแล้วก็มี passion ที่มันเต็มร้อยอ่ะพอวันเสาร์อาทิตย์มันก็จะเป็นแบบนั้นมันก็เลยติดตัวมาอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า เรา มันเป็นธรรมชาติของเราอะ
มีความรู้สึกไหมว่าตอนนี้โค้ชไทยถูกด้อยค่ามากๆเลย
ต้องยอมรับความจริงว่ามีแหละถูกไหมครับจากการปรับเปลี่ยนจากการอะไรหลายอย่างที่เราเห็นนะทำไมไม่ให้โอกาสล่ะอาจจะมีคำพูดตลอดว่าโอ้ยก็โค้ชไทยก็เอาแต่เด็กใครเด็กมันแล้วก็ไม่มีความเป็นมืออาชีพนะครับแต่ว่าผมถามว่าต่างชาติคำว่าเด็กเด็กเนี่ยในมุมโค้ชอะคือเด็กสามารถที่จะเล่นตามแท็กติกวิธีการที่โค้ชเขาต้องการได้
เขาต้องใช้
เขาก็ต้องใช้ผมว่าต่างชาติก็เป็นถูกไหมครับไม่ใช่ว่าพอโค้ชต่างชาติแล้วโอ้โหเขาจะ ตัดสินโดยที่แบบอย่างแบบนั้นแบบนี้ไม่หรอกมันเป็นเหมือนกันหมดนะครับต่างชาติไม่ว่าจะเป็นโค้ชญี่ปุ่นโค้ชอังกฤษหรือโค้ชใครมาบ้านเรานะครับเขารู้สึกว่าคนนี้เล่นตามที่เขาต้องการเขาก็ใช้การที่เรามองโค้ชไทยกับโค้ชต่างชาติมากกว่าผมพูดง่ายๆเลยเอาผมพูดตรงๆ เอาสมมตินะครับปราการนะครับปราการโค้ชญี่ปุ่นนะครับทำปราการตกชั้นนะเขาบอกโหโค้ชคนนี้เก่งอะไรเงี้ยแต่เด็กอ่ะเขาไม่เข้าใจแท็กติกแล้วก็เด็กไม่พร้อมที่จะรับแท็กติกเขาเก่งถูกไหมครับแต่ถามว่าถ้าเป็นโค้ชไทยทำโอ้โหเด็กพร้อมหมดเลยแต่ทำไมทำปราการตกชั้นคุณห่วยมากเลยมองโค้ชห่วยแต่ว่าอย่างนี้มองโค้ชญี่ปุ่นดีแต่ว่านักเตะไม่พร้อมรับแท็กติก
อันนี้เรายกตัวอย่างกันนะแชร์กันแชร์กัน
ยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างเฉยๆผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าเอ้ยบางทีบางครั้งบางทีก็น้อยใจแทนโค้ชไทยหลายๆคนเหมือนกันบางทีพี่แบนตะวันศรีปานทศวรรณศรีปานทำเมืองทองได้แชมป์นะครับโอ้โหใครทำก็ได้แชมป์นะครับเพราะมีทั้งมุ้ยมีทั้งอุ้มมีทั้งอะไรแต่ว่าถ้าพี่แบนทำไม่ได้แชมป์มาโอ้ทำไม่ได้แชมป์ได้ไงโอ้โหมีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลย
ตัวดีขนาดนี้
ไม่ได้มาแก้ตัวแทนโค้ชไทยนะแต่ว่า เขาเรียกว่าให้ความเป็นธรรม
ใช่ใช่ครับแต่นี่คือเรื่องจริง
กั บคำวิพากษ์วิจารณ์บ้างอะไรเงี้ย
อันนี้คือเรื่องจริงที่ผมว่าถ้าคนฟังแล้วเปิดใจก็จะรู้ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆครับผู้ตัดสินเนี่ยมันถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วนะครับคิดว่ามันต้องพัฒนาหรือปรับเปลี่ยนอะไรบ้างตั้งแต่เป็นนักเตะจนถึงวันนี้ขึ้นมาเป็นโค้ชแล้วมี
ครับครับครับ
VAR แล้วมันดีขึ้นไหมในมุมของคนทำงาน
ผู้ตัดสินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาพูดกันทั่วโลกนะครับมันก็มีปัญหาทั่วโลกแล้วก็ตั้งแต่สมัยที่ผมเล่นจนวันนี้มีเทคโนโลยีที่มันมาช่วยในการตัดสินก็ยังมีปัญหาอยู่แล้วผมก็เชื่อว่านะครับถ้าเป็นสิ่งที่มนุษย์ตัดสินนะครับมันก็ยังมีปัญหาตลอดไปนั่นแหละแต่เราสามารถที่จะทำให้มีปัญหาน้อยลงได้ณวันนี้ผู้ตัดสินมันเป็นอาชีพหนึ่งแล้วถูกไหมครับมันก็เหมือนโค้ชนักฟุตบอลเขามีองค์กรของเขาเขามีการเรียนเขามี license ของเขาอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ยกระดับขึ้นแต่ว่ามันก็ยังมีความผิดพลาดนั้นอยู่ผมเชื่อว่ายัง ให้ความเคารพแล้วกันนะครับให้ความเคารพในการ ในวงการผู้ตัดสินแล้วกันแต่ไอความผิดพลาดที่มันชัดเจนหรือที่มันค้านสายตาอะไรเงี้ยบางครั้งบางทีไอคนที่มีอำนาจในการที่จะปกครองผู้ตัดสินนะผมว่าก็ต้องมีการที่จะต้อง ตรวจสอบอะไรเงี้ยนะเพราะว่ามันเหมือนกันทั่วโลกมนุษย์ทุกคนอ่ะมีทั้งดีและมีทั้งไม่ดีนักฟุตบอลก็เป็นแบบนั้นโค้ชก็เป็นแบบนั้นผู้ตัดสินก็เหมือนกันก็เหรียญก็มี2ด้านนะครับมันก็มีทั้งดีและไม่ดีผมทิ้งไว้แบบนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่าปัญหาในวันนี้ถ้าเราจะแก้เป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ผมก็เชื่อว่าปัญหาเรื่องแบบนี้ถ้ามันเป็นสิ่งที่เรายังต้องใช้มนุษย์ตัดสินอยู่อ่ะมันก็จะมีปัญหาตลอดแหละ
กว่าจะมาเป็นธีระศักดิ์โพธิ์อ้นวันนี้
อย่างแรกเลยจริงๆผมก็ต้อง ยกเครดิตให้กับธรรมะแล้วกันธรรมะมันเป็นปัจจตังนะครับที่เขาพูดกันก็คือเป็นรู้ได้เฉพาะตนพอผมมาศึกษาธรรมะแล้วก็มาอะไรก็แล้วแต่เรารู้สึกว่า เรามีความ ชอบแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นสิ่งที่เราหามาตลอดทำแล้วมันรู้สึกว่ามันดีขึ้นมีความนิ่งมากขึ้นมีความหลายสิ่งหลายอย่างชีวิตมันดีมากขึ้นอะไรเงี้ยที่ผ่านมาถามว่าให้ผมย้อนเวลากลับไปได้ผมจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรที่ผ่านมาไหมในความที่เป็นแบดบอยของผมนะผมบอกผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะว่าไอ้ความเป็นแบดบอยวันนั้นนะสร้างตัวตนของธีระศักดิ์โพธิ์อ้นในวันนี้ผมรู้หมดว่าเวลาที่ผมจะคุมเด็กเวลาที่ผมจะเจอในสังคมทุกสังคม ผมรู้หมดว่าผมมองตาเนี่ยผมรู้เลยลูกทีมผมคิดอะไรจะทำอะไรเป็นแบบไหนคือมันเหมือนเราเคยเป็นมาก่อนวันหนึ่งมาถึงจุดหนึ่งเราก็มานั่งทบทวนตัวเองว่าชีวิตเราเกิดมาเพื่ออะไรแล้วก็เราจะมีชีวิตที่เหลืออยู่เพื่ออะไรแล้วก็มีธรรมะที่คอยชี้นำพอเราเปลี่ยนตัวเองจริงๆแล้วพอเปลี่ยนตัวเองปุ๊บอยู่ๆมันเป็นเหมือนความโชคดีเลย ได้เป็นโค้ชเลยอะโดยที่แบบไม่ได้รู้ตัวเลยอะจนถึงทุกวันนี้10 กว่าปีแล้วเป็นวันแรกที่เราเริ่มเปลี่ยนตัวเองเป็นธรรมะแล้วก็พอมาถึงวันนี้มันเข้ากันพอดีเลยเพราะว่าเราจะต้องปกครองคนด้วยมันกลายเป็นว่าเราเปลี่ยนชีวิตกับธรรมะเข้ามาเปลี่ยนแล้วก็ได้เปลี่ยนชีวิตใหม่ไปเป็นในมุมโค้ชมัน timing มันพอดีเป๊ะเลย